พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่เก้าสุตตันตปิฎกสุภสูตร สูตรว่าด้วยการโต้ตอบกับสุภมานพโตเทยบุตร สูตรนี้เป็นภาษิตของพระอานนท์เล่าเรื่องว่าพระอานนท์อยู่ในเชตวนารามของอนาถปิณฑิกะคฤหบดีใกล้กรุงสาวัตถีเมื่อพระผู้มีพระภาคนิพพานแล้วไม่นาน ครั้งนั้นสุภมานพผู้เป็นบุตรโตเทยพราหมณ์ พักอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีด้วยธุระบางอย่าง และได้ส่งมานพคนหนึ่งไปนิมนต์พระอานนท์ให้สงเคราะห์ไปเยี่ยมตนถึงที่อยู่ พระอานนท์อ้างว่าวันนี้ท่านดื่มยาต่อวันรุ่งขึ้นจึงจะไป ครั้นวันรุ่งขึ้นพระอานนท์ไปเยี่ยมสุภามานพจึงถามว่า ท่านอุปถากพระโคดมผู้เจริญมานาน พระโคดมสรรเสริญธรรมะอะไร และชักชวนประชุมให้ตั้งอยู่ในธรรมะอะไร พระอานนท์ตอบว่า พระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญกองศีลสมาธิปัญญาอันเป็นอริยะ และทรงชักชวนประชุมชนให้ตั้งอยู่ในกองศีลสมาธิปัญญาอันเป็นอริยะนี้ สุภมานพถามให้อธิบายถึงกองศีลหรือศีลขันธ์กองสมาธิหรือสมาธิขันธ์และกองปัญญาคือปัญญาขันธ์อันเป็นอริยะโดยลำดับ พระอานนท์อธิบายกองศีลโดยใจความว่า บุคคลมีศรัทธาออกบวชแล้วเว้นจากทางแห่งอกุศลสิบประการ และศีลสามประเภทดังกล่าวแล้วในสามัญญผลสูตร ส่วนกองสมาธิอธิบายถึงการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจคือสำรวมอินทรีย์ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะมีความสันโดษด้วยปัจจัยคือจีวรบิณฑบาต ชำระจิตจากนิวรณ์คือธรรมอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุคุณความดีห้าประการ ได้ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ส่วนกองปัญญาอธิบายถึงวิชาแปด มีวิปัสสนาญาณคือญาณเห็นแจ้งสภาวะธรรมตามเป็นจริงเป็นต้น จนถึงอาสวัคยญาณหมายถึงญาณอันทำอาสวะคือกิเลสที่ดองสันดานให้สิ้นไป เช่นเดียวกับที่ปรากฏในสามัญญผลสูตร เมื่อแสดงธรรมจบสุภามานพโตเทยบุตรสรรเสริญธรรมเทศนาแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต